สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลอยู่ที่บ้านสวนคลอง สิบสี่ ค่ะ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินแปลงเล็กของเราชุดพิเศษ สิบ แปลงนะคะ ที่เราเพิ่งทำการเปิดขายนะคะ แปลงนี้ค่ะ แปลง พี สาม นะคะ พี สาม ร้อยห้า ตารางวานะคะ เนี่ยค่ะ จุดหลักเขาคือเสาธงสีส้มๆเนี่ยค่ะ ไปจนถึงฝั่งโน้นเลยนะคะ ฝั่งธงสีชมพูดูสังเกตไฟฟ้าค่ะ ไฟฟ้ามาถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วค่ะ น้ำประปาก็มาถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วค่ะ มีถนนตัดผ่านเรียบร้อยนะคะ ตรงนั้นเป็นบ้านบ้านบ้านเผาถ่านนะคะ และอีกฝั่งนี้ก็เป็นบ้านคนอยู่นะคะ มีบ้านคนมาอาศัยอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือ พี สาม นะคะ พี สาม นะคะ เดินเดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมด้านในนะคะ พี สาม ของเราค่ะ หนึ่งร้อยห้า ตารางวาค่ะ แปลงนี้ตกที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ผ่อนได้สามปีค่ะ ผ่อนได้สามปีนะคะ อ่าซื้อสดเปิ้ลบอกเลยที่นี่โฉนดพร้อมโอนนะคะ ซื้อผ่อนผ่อนกระยาไปเลยค่ะสามปีนะคะ ผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงนะคะ ช่วงที่ระหว่างที่ท่านวางเงินดาวเรียบร้อยและทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินของเราได้เลยนะคะ ถ้าท่านต้องการที่จะซื้อที่ดินนะคะเปิ้ลบอกเนี่ยดินถมไปแล้วนะคะ ดินถมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านดูนะคะจุดหลักธงสีชมพูนะคะ คือจุดสิ้นสุดที่ดินของเรานะคะ ของแปลง พี สาม ค่ะหนึ่งร้อยห้า ตารางวานะคะ ตรงนี้ดินถมเรียบร้อยไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมมากพร้อมมาก perfect มากค่ะ ท่านมาสร้างบ้านได้เลยค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปามาถึงแล้วนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ เป็นชุดแปลงเล็กของเรานะคะ ท่านสามารถที่จะขับรถไปที่วงเวียนใหญ่ของเรา ยี่สิบสอง ไร่ได้นะคะ เพื่อไปเดินออกกำลังกายค่ะ ไปสูดอากาศในวงเวียนใหญ่ไปเดินเล่นไปพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ แล้วท่านก็กลับมายังบ้านสวนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ท่านสามารถทำเป็นบ้านสวนการเกษตรนะคะ หรือท่านจะปลูกบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หรือท่านจะลงผลผลิตทางการเกษตรก็ได้นะคะ ตรงนี้พร้อมมากเลยค่ะ สวยมากค่ะ ธรรมชาติสุดๆนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาท่านไปชมอีกหนึ่งแปลงค่ะ แปลง พี สี่ ค่ะ ซึ่งเขาอยู่ติดกับแปลง พี สาม นะคะ ตรงนี้นะคะ เดินตามมาเลยนะคะ เขาอยู่เชื่อมกันเลยนะคะสำหรับแปลง พี สาม กับแปลง พี สี่ นะคะ แปลง พี สี่ ของเรานะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางวาค่ะนี่คือถนนเชื่อมระหว่าง พี สาม กับ พี สี่ นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือแปลง พี สี่ ค่ะ เนี่ยธงสีชมพูนะคะ กับธงสีแดงโน้นเลยนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีต มีบ้านคนมาอาศัยอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวเหงานะคะ มีบ้านคนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดินถมแล้วนะคะสำหรับ พี สี่ ค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางวานะคะ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะคะ พี สี่ สวยมากค่ะสวยมากคุณขอบอกเลยค่ะ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ บ้านคนมาอยู่แล้วนะคะ เรียงรายเต็มหมดแล้วค่ะ เสาไฟฟ้าก็มาถึงยังแปลงที่ดินหมดแล้วค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมมาก ซื้อสดบอกเลยโฉนดพร้อมโอน พร้อมโอนค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จากเสา เสาสีเหลืองๆเนี่ยนะคะ ไปถึงเสาสีชมพูค่ะ แปลง พี สี่ ค่ะ พี สาม กับ พี สี่ เขาจะอยู่ติดกันนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะคะ เห็นไหมคะที่ดินของเราค่ะ บ้านสวนคลอง สิบสี่ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ก็อยู่ใกล้กับร้านวิเตอร์สวีทอยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกแค่ สอง กิโลนะคะ อยู่ใกล้กับมองเชอร์คาเฟ่แอนด์ฟาร์มดูคลองคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ อยู่ใกล้กับมสวองครักษ์ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ ดูเสาไฟฟ้าเลยค่ะ ดูบ้านคนได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ พร้อมมากค่ะ แปลงนี้พร้อมมากค่ะ ซื้อเสร็จสร้างบ้านได้เลยค่ะ ดินถมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับคาสกาต้ากอล์ฟคลับนะคะ อยู่ใกล้กับตลาดต้นไม้ไก่คู่ อยู่ใกล้กับอุทยานไม้ใหญ่ค่ะ อนาคตนะคะ อีเกียและเซ็นทรัลจะมาลงแถวบริเวณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เพิ่นเรียกเขาว่าป่าในกรุงนะคะ เพราะว่าธรรมชาติมากนะคะ โปร่งโล่งสบายอากาศดีค่ะ เราชีวิตวัยเกษียณนะคะ เราต้องรีบมาหาที่ดินแบบนี้ไว้แล้วนะคะ เพื่อที่จะมาทำบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ เพื่อที่เราจะได้มาสูดอากาศอันบริสุทธิ์อย่างแท้จริงนะคะ ถ้าเรามาบ้านตรงนี้ค่ะ เราก็ขับรถเข้าไปเล่นในสวนสุขภาพอ่าอ่ายี่สิบสอง ไร่ของเรานะคะ วงเวียนขนาดใหญ่ของเรานะคะ ซึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะแต่ตรงนี้เป็นแปลงเล็กที่เราเพิ่งทำการเปิดขายนะคะ ค่ะ รีบทักมาหาเปิ้ลเลยนะคะ ถ้าท่านอยากได้ที่ดินแนวนี้แนวสวนเกษตร ทุกขนาดทุกราคาทุกทำเลเปิ้ลมีหมดเลยนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ เฟซบุ๊กเปิ้ลนักขนันนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด ค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาท่านไปชมแปลงเล็กแปลงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ